ทุกคนเห็นอะไรไหม ทำไมขึ้นไปสูงแท้ เห็นอะไรไหมทุกคนจ๋า นี่มีการยกสองนิ้วด้วย วิวสวยไหมขึ้นไปน่ะ ขึ้นไปทำไม
นี่ไง
ขึ้นไปทำไม
ลูกน้ำ ลูกน้ำมันเสีย
ฮะ
เสีย ลูกลอยเสีย
ลูกลอยเสีย อ๋อ นึกว่าขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปซ่อมครับเมื่อกี้
ขึ้นไปซ่อม
ขึ้นไปเคาะ
อ๋อ นึกว่าอกหัก
โอ้ วิวสวยมากเลย
โอ้ ทุกคนดูสิ โอ้ ไม่กล้าขึ้นเนาะ สูงขนาดนี้ ฮะ ขาสั่นค่อยๆ เด้อ โอ้ ลงมาแล้วทุกคน ลงมาแล้ว อันนี้กลายเป็นลิงได้เลยนะ เขามีบันไดให้ขึ้นบ่ โอ้ ก็ทำบันได
ไม่มีบันได
ตอนแรกก็คิดว่าจะขึ้นยังไง โอ้ เขามีบันไดขึ้น โอ้ เขารู้จักทำเนาะ ระวังตัวเตะเลย โอ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
บ๊ายบาย
กลัวไหม สูงมากเลยนะทุกคน อันนี้ความสูงเท่าไหร่ ฮะ สูงนี่นะ ใช่เหรอ สูงมากเลยนะ